สวัสดีครับท่านผู้ติดตาม YouTube บ้านหวย Channel นะครับ ในคลิปที่ 248 EP 248 นะฮะ เรามาลองทำโต๊ดด้วยแต้มนะด้วยแต้มคู่คี่นะครับ โดยปกติแล้วนะครับ เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 นะครับ มันก็จะออกมา ก็จะมีทั้งเลขคู่เลขคี่นะครับ แต่ถ้าเราใช้แต้มคู่หรือแต้มคี่เนี่ยนะครับ มันก็จะความเสี่ยงก็จะน้อยลงหน่อยนะครับ แต่เราต้องเลือกเอาข้างใดข้างหนึ่งนำไปเล่นนะครับ คือจะพิจารณาเอาแต้มคู่หรือแต้มคี่ก็ได้นะครับ ตอนนี้ในการใช้แต้มคู่และแต้มคี่เนี่ยนะครับ ความเสี่ยง เนื่องจากมันมากตัวหน่อย 60 ชุดนะครับ แต้มคี่ 60 ชุด แต้มคู่ 60 ชุดนะครับ เราก็เลือกเอาข้างใดข้างหนึ่งครับ ซึ่งพอลงทุนได้นะครับ เพราะว่าในเว็บไซต์มันจะจ่าย บาทละ 150 เราเล่นแค่ 60 บาท ตัวละบาท 60 บาท เราก็จะได้ถึง 90 บาทงี้นะฮะ แต่ถ้าท่านเล่นทั้ง 2 ตัวมันก็จะมากหน่อยนะครับ อันนี้มันก็ไปเสี่ยงอยู่อย่างเดียวนะฮะในกรณีใช้แต้มก็คือในกรณีที่ <coughs> ออกเบิ้ลออกหามตองนะครับ อันนี้เบิ้ลหามตองในเบิ้ลหามเนี่ยก็โอเค อย่างเช่นงวดที่ 2 งวดที่ผ่านมามันออก 202 เลขออกหามนะฮะ งวดที่แล้ว 446 ก็เบิ้ลนะครับ นี่ก็ถือว่ากินไปนะครับ ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกาเนี่ยก็ไม่น่าจะเบิ้ลหรือจะหามนะ ส่วนตองนั้น เราไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ 10 ปีก็จะมาสักทีหนึ่งมั้ง นะครับตอนนี้ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงระบบตัวเลขคู่เลขคี่บ้างนะครับ เราจะพูดถึงตัวเลขคู่เลขคี่นะครับ ผมจะให้ดู เลขที่มันออกนะฮะ ในเลข 3 ตัวท้ายที่ออกเนี่ยจะประกอบด้วยเลขคู่กับเลขคี่ถ้ามันไม่ตองนะฮะ ถ้ามันไม่ตอง ตองหมายความว่าเลขตัวเดียวออกมาทั้ง 3 ตัวเลยฮะ อย่างเช่น 111 555 999 เนี่ย นะครับ ส่วนถ้ามันไม่ตองแล้วนะครับ ถ้าเรามาใช้ระบบเลขคู่หรือเลขคี่นะฮะโดยไม่จำกัดนะครับเนี่ยมันก็จะมีใช่ไหม อย่างกรณีที่ 093เนี่ยจะมีเลขคี่ 2 ตัวใช่ไหมเลขคู่ 1 ตัว 196 ก็จะมีคี่ 2 ตัวคู่ 1 ตัว 519 นี่คี่ทั้งหมดเลยนะฮะ 411 นี่เบิ้ลถือว่ากินไปนะกินไป 417 ก็จะมีคี่ 2 ตัวคู่ 1 ตัว แล้วก็ 652 ก็จะมีคู่ 2 ตัวคี่ 1 ตัวมันก็จะมีอย่างนี้นะฮะ ก็มันก็จะมีทั้งคี่ทั้ง 3 ตัว คู่ทั้ง 3 ตัว หรือคู่ 1 ตัวคี่ 2 ตัวคี่ 2 ตัวคู่ 1 ตัวประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องประเมินเอาจากสถิติเราดูสถิติ ทีนี้ถ้าเราเอาเลข0ถึง9มาทำแบบไม่แบบโต๊ดไม่เบิ้ลนะฮะ ไม่เบิ้ล แล้วก็ ไม่ตอง ไม่เบิ้ลไม่ตองนะครับ แล้วก็ ในกรณีที่เราใช้เลขคู่คี่เนี่ยนะครับมันความเสี่ยงมันจะมากกว่าใช้แต้มนิดหน่อยประมาณ อย่างละ10ชุดนะฮะ เห็นว่าถ้าใช้แต้มเนี่ยมันมี100ชุดนะฮะ แต้มคู่50แต้มคี่50แต่ถ้าว่าถ้าเรามาใช้ตัวเลขเนี่ยมันจะลดลงไปนะฮะมันจะเหลืออย่างละ50ลดลงไปอย่างละ10นะครับ จะเหลืออย่างละ50แต่พอเหลืออย่างละ50เนี่ยมันมีความเสี่ยงใช่ไหมมันมีความเสี่ยง ความเสี่ยงอยู่ตรงไหนฮะ ความเสี่ยงอยู่ว่าในกรณีที่มันออกเลขคู่ทั้งหมดนะครับ หรือเลขคี่ทั้งหมดนะฮะมันก็จะผิด ถ้าเราใช้แต้มในกรณีเลขคู่ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ผิดนะฮะอย่างเช่นอย่างเงี้ย ศูนย์ <coughs> อันนี้แต้มนะฮะ แล้วคู่ทั้งหมดอย่างเช่นนี้ อันนี้โทษนะ ถ้าใช้แต้มเนี่ยมันจะมีคู่ทั้งหมดคี่ทั้งหมดอย่างเช่น ไม่เจอแล้วมันมีน้อยตัวนะ อันนี้มาดูเลขคี่นะเลขคี่นี่เลขคู่นะ068เนี่ยคู่ทั้งหมดใช่ไหมคู่ทั้งหมด024คู่ทั้งหมด026คู่ทั้งหมดนะครับ028นี่คู่ทั้งหมดอย่างกรณีมันมีแต่ถ้าเราใช้ตัวเลขนะครับถ้าใช้ตัวเลขมันไม่มี คือถ้าเราไม่กำหนดว่าจะ หวยที่ออกมาเนี่ย ถ้าเราประเมินว่ามันต้องออกใน3ตัวมันต้องออกคู่กับคี่แน่ๆนะครับจะอย่างละกี่ตัวก็ตามแต่นะฮะถ้าเราไม่จำกัดนะฮะ มันจะได้ทั้งหมด100หางนะครับ ในโต๊ะมันจ่าย150ถ้าเราเล่นหมดมันก็ได้กำไร50 บาทเนาะตัวละบาทนะครับ นี่ก็คือเลขคู่กับปนกับเลขคี่โดยไม่จำกัดว่าคู่กี่ตัวคี่กี่ตัวแต่นี้ถ้าจะเล่นให้น้อยลงมันก็เสี่ยงมากหน่อยนะครับ ก็จะไปเน้นที่ว่าเลขคู่หรือเลขคี่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ในกรณีที่เราไปเน้น เลขคู่ สมมุติว่างวดนี้ งวดที่จะออกเนี่ยมันจะต้องมีเลขคู่ปนนะครับ เลขคู่ไปจำกัดมันว่ามีเลขคู่1ตัวนะครับคิดว่าเลขคู่จะมา1ตัว เมื่อเลขคู่มา1ตัวนะครับ โทษนะเลขคี่มา1ตัวเลขคู่ก็จะต้องมา2ตัวใช่ไหมเพราะมันออก3ตัวนี้ หมายความว่ามันไม่เบิ้ลไงไม่เบิ้ลไม่ตอง นะครับถ้ามันมีเลขคี่1ตัวเลขคู่ก็จะมา2ตัวอีกกรณีนี้เนี่ยคี่1ตัวนะฮะเลข1คู่ก็0 2นะ เลขคี่เลข9คู่ก็68อย่างเงี้ยมันก็จะลดไป10ตัวจากแต้มนะลดไป10ตัวจากแต้มมันก็จะได้กำไรมากขึ้น แต่ความเสี่ยงมันก็จะเพิ่มขึ้น ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นตอนไหนฮะเพิ่มขึ้นตรงที่ว่ามัน ถ้ามันออกคู่3ตัวหรือคี่3ตัวเนี่ยผิด เพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันเพิ่มมาอีกกรณีหนึ่งกรณีที่2นะครับ ถ้าใช้แต้มมันกรณีเดียวคือกรณีที่1คือถ้าไม่ออกเบิ้ลหามเนี่ยใช้แต้มถูกแน่นอนนะครับ แต่ถ้าใช้ตัวเลขนะครับ มันก็อาจจะถ้ามันออกต่อถ้ามันออกคี่ทั้งหมดคู่ทั้งหมดนี่ผิดนะฮะผิด เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้คี่ทั้งหมดคู่ทั้งหมดเนี่ย คู่1ตัวคี่1คู่คี่1ตัวคู่ก็จะ2ตัวนะฮะมันก็จะจากใช้แต้มมันได้60ชุดนี่ก็จะเหลือ50ชุดก็กำไรเพิ่มขึ้นอีกชุดหนึ่งนะครับ ไอชุดที่หายไปในนี้ก็คือเลขคี่ทั้งหมดนะเลขคี่3ตัวมันจะไม่มีนะครับ ในกรณีนี้เลขคี่นะครับเลขคี่มา กรณีบนก่อน อันนี้มาเลขคี่1ตัวนะครับ ก็จะได้50ชุดนะครับ ถ้าเราประเมินว่างวดวันที่1พฤศจิกายนเนี้ยนะครับ ถ้าเราดูย้อนงวดที่แล้วนะย้อนงวดที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า ถ้าเราดูย้อนงวดที่แล้วเราจะเห็นว่า <coughs> เลขที่ออกเนี่ย มันออก อะไร4 4 4 6ใช่ไหมมันคู่2ตัวมันเบิ้ลนะเบิ้ลมันผิดอยู่แล้วนะ ในกรณีข้อนี้ออก202เนี่ยมาคู่ทั้งหมดเลยนะฮะมันแล้วมันเบิ้ลด้วยมันก็ผิดแน่นอนนะ แต่ในงวดที่206เนี่ย อันนี้มาคี่1ตัวนะถ้าเราประเมินว่าคี่1ตัวนะครับ ถ้าเราประเมินว่าคี่1ตัวแล้วก็ไม่ออกคี่หมดคู่หมดเนี่ย เราก็ไปเล่นชุดคี่1ตัวมันก็จะมีเลข8 1 2นะ2 1เวลาดูโต๊ะให้ดู128นะลองดูถ้าคี่มา1ตัว128จะมีไหม นี่ฮะ128ในกรณีนี้นะ อีกกรณีหนึ่งนะคี่มา2ตัว ถ้าคี่มา2ตัวคู่ก็ต้องมาตัวเดียว กรณีที่2 <coughs> ก็จะเหลือ50ชุดเช่นกันนะในกรณีนี้เลขคี่2ตัวเลขคู่ก็ต้องมา1ตัว นะฮะอย่าง013นี่เลขคี่1กับ3เลขคู่คือเลข0 789นี่เลข คี่ก็คือ7กับ9คู่ก็คือ8อย่างนี้ ก็จะเหลือ50ชุดอย่างละ50ชุดก็เลือกเอานะ อันนี้งวดวันที่1พฤศจิกาเนี่ย1พฤศจิกาที่จะถึงเนี่ย ถ้าท่านประเมินว่า ใน3ตัวท้ายมันจะไม่เบิ้ลไม่หามแล้วก็ไม่มีคี่ทั้งหมดคู่ทั้งหมดนะ แล้วก็คิดว่ามันจะต้องมีเลขคี่1ตัวอย่างน้อยติดอยู่ก็ให้เล่นชุด1นะฮะ ถ้าคิดว่ามันจะมาคู่2ตัวค่อยเล่นชุด2นะครับ ถ้าเราเลือกชุดใดชุดหนึ่งไปแล้วเนี่ยถ้ามันถูกมันก็กำไรมาก แต่ถ้าเอาทั้ง2ชุดเนี่ย ทั้ง2ชุดนี้ถ้ามันไม่เบิ้ลหามมันก็ถูกแน่ๆจะมาคี่กี่ตัวคู่กี่ตัวก็ตามแต่ มันถูกแน่ๆนะครับก็คือ100ชุดนะครับ100ชุด นะครับ ผิดอย่างเดียวก็คือออกกรณีออกคี่หมดคู่หมดนะครับ อันนี้ก็คือชุดโต๊ด อีกประเภทหนึ่งคือใช้จากระบบตัวเลขเลขคู่กับเลขคี่นะครับ เพราะนั้นเวลาท่านเล่นโต๊ด ท่านก็เอาชุดนี้ไป แล้วก็ไปพิจารณาไปกลั่นกรองดูไปวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะงวดวันที่1พฤศจิกาหรืองวดไหนก็ตามที่ท่านเล่นเนี่ย เราดูสถิติแล้วมันประเมินว่ามันจะมาเลขคู่หรือเลขคี่ นะ ถ้าคิดว่าอย่าง2งวดที่แล้วมันออก202เลขคู่มาหมด446เลขคู่มาหมด ดังนั้นงวดวันที่1พฤศจิกามันต้องมีเลขคี่แน่ๆแต่นี้เมื่อมีเลขคี่แน่ๆเนี่ยท่านก็ต้องมองว่ามันกี่ตัว ถ้าคิดว่ามันตัวเดียวก็เล่นชุด1ถ้าคิดว่ามาเลขคี่2ตัวก็เล่นชุด2หรือถ้าคิดว่ามันจะมาอย่างกี่ตัวก็ช่างก็เล่นมัน2ชุดเลยร้อยหาง ร้อยหางในโต๊ะนี่สมมติตัวละบาทก็ลงทุน100 บาท ถ้ามันถูกในโต๊ะมันจ่าย150นะเราก็จะได้กำไร50 บาท เราเล่นเอาเงินนะเล่นเอาเงินเพราะนั้นอย่าไปคิดว่าจะต้องเอาทีเยอะๆ เพราะถ้ามันทีเยอะๆมันเอาเยอะๆเนี่ยมันก็ความเสี่ยงสูงโอกาสถูกมันก็น้อยลงไปน้อยลงไปทุกครั้งนะครับ ดังนั้นก็ผมก็นำเสนอตรงนี้นะครับ ส่วนสำหรับผมเนี่ยผมก็จะเล่นวิธีนี้แล้วก็เอาตัวคู่ดับโต๊ดมาตัดนะคู่ดับโต๊ดมาตัด ถ้าท่านไม่เอาคู่ดับโต๊ดมาตัดท่านก็หาตัววิ่งเอามาเคลียร์ออกนะครับ สมมติว่างวดนี้ท่านได้เลข3มาท่านก็ดูเฉพาะมี3นะเล่นมันทั้ง2แบบเลย เอาที่มี3มานะถ้ามีเลข3มานะจะออกคู่กี่ตัวคี่กี่ตัวก็ตามแต่นะครับถูกแน่นอนนะฮะ อันนี้ถ้าเราเลือกเลข3มันก็ดูที่ว่าอย่างชุดแรกมีกี่ตัวชุดที่2มีกี่ตัวนะครับเลข3มันก็จะประมาณทั้งหมด36ตัวนะรู้สึกจะ36ตัว ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเลขตัวเดียวนะเอามาทำโต๊ดเนี่ยมันจะได้36หางไม่เบิ้ลหามนะครับ โอเคครับในกรณี นี้ชุดโต๊ด เป็นระบบตัวเลขคู่คี่นะครับ ใน EP ที่แล้ว เป็นชุดโต๊ดในระบบแต้มนะครับในระบบแต้มเพราะฉะนั้นในระบบแต้มเนี่ยจะเสี่ยงน้อยกว่า แล้วก็วิเคราะห์ดูจะง่ายกว่าเนาะ ถ้าใช้ระบบตัวเลขเนี่ยให้เราวิเคราะห์ว่ามันจะมีเลขคู่ปนเลขคี่เลยดีกว่าเล่นมัน100ชุดเลย ครับเล่นมา100ชุดถ้าเล่นเอาตังค์นะถ้าเล่นเสียตังค์ก็ไปคัดเอา อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับอันนี้ผมทำเป็น guideline ให้เนี่ย guideline ก็แปลว่าแนวทางนะครับ แนวทางท่านมีเทคนิคอะไรก็นำมาใช้ของตัวเองนะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับลงทุน กับ เล่นหวยนะครับ หรือเล่นหุ้น เล่นหุ้นเทรด Forex นะครับหุ้นไทยนะแต่หุ้นเนี่ยมันปันผลรายปีนะฮะ ปันผลปลายปีก็จะได้ช้านะครับ ถ้าเล่นหวยก็15วันครั้งนะครับถ้าจะเล่นหวยพวกหวยหุ้นหวยฮานอยหวยอะไรพวกนั้นวันก็มีหลายครั้ง แต่ความเสี่ยงก็จะต้องสูงนะฮะแล้วข้อมูลเราไม่ค่อยมีนะฮะก็ต้องใช้วิธี verb to เดาเอานะครับ verb to เดาวัดคาดการณ์เอาประเมินเอานะครับ โดยการดูจากอะไรฮะดูจากสถิตินะครับ การประเมินทุกอย่างมันต้องมีข้อมูลประกอบนะครับก็คือสถิติ โอเคนะครับก็ขอให้ทุกท่านประสบโชคดีนะครับ มีอะไรสอบถามก็ 0877194780 นะสำหรับผมก็จะเล่นชุดอย่างนี้แหละครับแต่ผมไปตัด ใช้คู่ดับโต๊ดไปตัดเอาก็เสี่ยงไปขั้นหนึ่งนะครับ พอถึงตรงนี้เราอาจจะใช้100ชุดแล้วคู่ดับโต๊ดเข้าไปตัดนะครับ มันก็จะเหลือสัก70ชุดก็โอเคนะครับมีโอกาสถูกสูง สวัสดีครับ